โอเคนะครับ เราจะมาเรียนแลบเกี่ยวกับการเตรียมน้ำแป้ง เราเตรียมไปทำไม จากที่ผมพูดให้ฟังไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเตรียมไม่ถูกต้องเนี่ย เราจะขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ไม่ได้ นะครับ ส่วนมากไอ้การเตรียมน้ำแป้งก็จะเอาไปผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแป้งทั้งหลาย นะครับ โดยส่วนมากนะครับที่เราคุ้นเคยก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหมฮะการขึ้นรูปเส้นก๋วยเตี๋ยว ถ้าเกิดปริมาณน้ำแป้งไม่เหมาะสม มันก็จะขึ้นเป็นแผ่นปกติกระบวนการผลิต เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับเขาก็จะ ผลิตออกมาเป็นแผ่น แล้วค่อยกรีด แล้วค่อยตัดให้เป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ นะครับ ก็อันนี้คือ กระบวนการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีน ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติคุณเตรียมน้ำแป้ง ปริมาณแป้งในน้ำมันน้อยไป มันก็ขึ้นรูปไม่ได้ ใช่ไหมครับ มันก็จะเละๆเพราะมันมีน้ำไงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดปริมาณแป้งที่เหมาะสม มันก็จะขึ้นรูปเส้นได้ง่าย นะครับ วันนี้เราก็จะเรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการเตรียมน้ำแป้ง นะครับ แป้งแต่ละชนิด นะครับ โดยปกติคนไทยนะครับ จะเรียกแป้งทั้งหมดว่าแป้ง แต่ถ้าเกิดว่า ตามหลักวิชาการหรือตามต่างประเทศเนี่ย นะครับ เขาจะไม่เหมารวมว่าเป็นแป้งอย่างเดียวนะครับ เขาจะมีอยู่2ชื่อด้วยกัน นะครับ ว่า flour กับ starch นะครับ flour กับ starch ซึ่งไอความหมายของแป้งก็คือ flour ใช่ไหมครับ แล้วคนไทยก็จะเรียกว่า flour คนไทยก็จะเรียกว่าแป้งแป้งทั้งหมด แต่หารู้ไหมว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ starch starch คืออะไร starch ก็คือ นะครับ เอาแป้งหรือเอา flour เนี่ยแป้งหรือ flour เนี่ยมันได้มาจากการนะครับ การบดนะครับ พวก ธัญพืชทั้งหลายหัววัสดุที่เป็นแป้งเนี่ยบดใช่ไหมบดละเอียดใช่ไหมครับ นะครับ การบดละเอียดเพื่อให้มันเกิดเป็นแป้ง หรือแม้กระทั่งเอาข้าวมาบด ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแป้ง นะครับ ส่วน การบดดังกล่าวนะครับ จะบด นะครับ จะโม่หรือบดเนี่ยแบบ เปียกแบบแห้งหรือแบบผสมก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าเกิดเราเอาวัสดุ ทางการเกษตรนะครับ พวกธัญพืช พืชที่มีหัว มาบดเราจะเรียกว่าแป้งหรือ flour แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแป้งดังกล่าวตัวนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามาสกัด นะครับ แยกโปรตีนออก นะครับ เราแยกโปรตีนออกนะครับ เราจะเรียกชื่อมันใหม่ทันทีเลยว่า starch โอเคไหมครับ คุณมันจะเขียนไว้ นะครับ อย่างเงี้ย นะครับอันนี้ flour ใช่ไหม ต้องดูดีๆดูภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะคนไทยจะเรียกเหมารวมว่า ทั้งแป้งทั้งเท่าทีทั้ง flour ทั้ง starch ว่าเป็นแป้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูชื่อภาษาอังกฤษด้วยตกลงมันใช้คำว่าอะไรวะ ถ้าเกิดเป็น flour ก็คือ flour นะครับ มีตัวอย่าง starch ไม่เห็น อันนี้ก็เป็น flour ไม่มีตัวอย่าง อย่างเงี้ย starch corn starch ใช่ไหมแป้งข้าวโพดเห็นไหมคนไทยก็เรียกว่าแป้งข้าวโพด ใช่ไหมฮะเราต้องดูชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะอย่าลืมนะครับ starch เนี่ยเราจะสกัด แยกโปรตีนมันออก นะครับเราถึงเรียกมันว่า starch โอเคนะครับ ทีนี้ดูต่อนะครับ แป้งแต่ละชนิด นะครับ หรือ starch แต่ละชนิดนะครับ มันก็จะมีคุณลักษณะเฉพาะเอาไปทำผลิตภัณฑ์ที่ต่างกัน นะครับอย่างเช่นแป้งข้าวสาลีเนี่ย นะครับ ทำเช่นพวกพาสต้า คุณจะรู้จักเส้นพาสต้าก็คืออยู่ในกลุ่มของพวกสปาเกตตี้ หรือพวกอะไรครับพวกมักกะโรนี ทั้งหมดเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเส้น ที่ทำจากข้าวสาลี เราจะเรียกมันว่าพาสต้านะเรียกให้ถูกนะ ผลิตภัณฑ์อาหารเส้นทั้งหมดที่ทำจากข้าวสาลีเราจะเรียกพาสต้าซึ่งพาสต้าในโลกเนี่ย มีมากกว่า200กว่าสูตร แต่คนไทยจะรู้จักพาสต้าอยู่2ชนิดคือสปาเกตตี้กับ มักกะโรนีใช่ไหมฮะนี่คือคนไทยรู้จักแต่จริงๆมันมีเยอะกว่านั้น นะครับ ทีนี้ ตัวกรณีแป้งข้าวสาลีเนี่ยนะครับ เขาก็จะนะครับเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์ที่ต่างกันถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ที่ต้องการมันให้ที่มันแข็ง ก็คือพวกเส้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาข้าวสาลีชนิดแข็ง ถ้าเกิดจะไปทำเค้กก็ต้องข้าวสาลีชนิดอ่อน มันมีแยกนะเห็นไหมฮะข้าวสาลีมันมีหลายพันธุ์นะ ไม่ใช่ว่าข้าวสาลีอย่างเดียวนะครับมันมีพันธุ์แข็งพันธุ์อ่อน แยกตามฤดูกาลใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่ง เห็นไหมถ้าเกิดแป้งขนมปังจะใช้ทำอะไรใช้แป้งชนิดไหนแป้งเค้กชนิดไหนข้าวสาลีนะครับ หรือเพื่อให้มันง่าย ก็แบบแป้งอเนกประสงค์แต่อันนี้มันก็อาจจะ ได้คุณภาพของผลิตภัณฑ์ไม่ดีเท่าไหร่อย่างเช่นเค้กเนี่ยคุณต้องการนุ่มหรือแข็งกินเค้กอะ นุ่มใช่ไหมฮะต้องใช้แป้งสาลีชนิดอ่อนแต่ถ้าเกิดคุณไปใช้แป้งอเนกประสงค์เนี่ย มันก็อาจจะ ไม่นุ่มมากใช่ไหมกลางๆแต่มันเป็นสามารถทำเค้กได้อะไรเงี้ย นะครับหรือเป็นสมัยนี้มันง่ายขึ้นสำหรับคนอยากจะทำเบเกอรี่ก็อาจจะเป็นแบบ mix ก็คือผสมให้ละ อย่างเช่นคุณทำแพนเค้กเนี่ยโอ้โหมันผสมทุกอย่างมาให้แม้กระทั่งน้ำตาลผสมมาให้ละเพียงแค่ไปผสมน้ำก็ เอาไป เทใส่ตัวอบก็กลายเป็นแพนเค้กแล้ว ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ แป้งข้าว ใช่ไหมฮะ ผลิตภัณฑ์อาหารไทยส่วนมากเนี่ยจะใช้แป้งข้าวใช่ไหมครับ พวกขนมอย่างนะครับ พวกขนมเทียนขนมถั่วแปบขนมต้มส่วนมากจะใช้แป้งข้าวเหนียวใช่ไหมฮะส่วนแป้งข้าวเจ้าก็ทำพวกอะไรครับพวก ก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ ก็จะต่างกันนะครับแป้งข้าวโพดแป้งถั่วเขียว แป้งเท้า ยายม่อน ยายม่อมใช่ไหมครับพวกนี้มันก็จะทำพวกขนมชั้นขนม น้ำดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีคุณลักษณะที่ต่างกัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การนำแป้ง มาใช้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเพื่อให้มันขึ้นรูปได้นะ เราจะต้องหาปริมาณ นะครับแป้งในน้ำเราต้องหาปริมาณแป้งในน้ำซึ่ง การหาปริมาณแป้งในน้ำเนี่ยนะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ เขาจะทำการวัดนะครับ ซึ่งการวัดส่วนไอการวัดปริมาณแป้งในน้ำเนี่ยเขาจะใช้ตัวไฮโดรมิเตอร์ นะครับนี่คือเรียกตัวไฮโดรมิเตอร์ นะครับ นี่คือ ลักษณะ ของ ตัวไฮโดรมิเตอร์ นะครับจะวัดออกมาเป็นนะครับ ความถ่วงจำเพาะ นะครับเดี๋ยวเราจะมีแลบทำกันอยู่นะ โทษทีจะวัดออกมาเป็นความหนาแน่น นะครับเป็นวัดออกมาเป็นความหนาแน่นนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกนะครับ ปริมาณน้ำและโทษทีปริมาณแป้งในน้ำเนี่ยนะครับ เป็นสเกลของโบเม่ นะครับ เป็นสเกลของโบเม่จริงๆโบเม่เนี่ยก็ตั้งชื่อตามคนตามนักเคมีชาวฝรั่งเศสนะครับ ชื่อแอนโทนีโบเม่ นะครับอันนี้คือโดยปกติอย่างเช่น การจะทำ ขึ้นรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะกำหนดว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันควรจะต้องมีปริมาณแป้งในน้ำกี่โบเม่ ใช่ไหมครับแต่บังเอิญว่า ไฮโดรมิเตอร์ดังกล่าวตัวนี้นะครับ มันไม่ได้มีหน่วยเป็นโบเม่ นะครับแต่มันมีหน่วยเป็น ความหนาแน่น นะครับเราจึงจะต้องแปลงค่า นะครับแปลงค่าองศาโบเม่หรือดีกรีโบเม่ ก่อนนะครับ นะครับโดยปกตินะครับ อย่างเช่นเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะระบุไว้นะครับ นิสิตต้องดูว่าการเตรียมน้ำแป้งเพื่อจะผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นะครับเขาจะกำหนดว่าใช้กี่โบเม่ นะครับจะเป็นตัวกำหนดทีนี้เรา มาดูนะครับ การเตรียมน้ำแป้งนะครับเดี๋ยวผมให้ใช้ แป้งข้าวเหนียวก็ได้อันนี้ ใช้แป้งข้าวเจ้าดีกว่า เป็นไงหาวแล้วอ่ะ ฮะ นะครับ โดยปกตินะครับ เราก็จะใช้วิธีการเตรียมน้ำแป้งนะครับ เราก็จะใช้วิธีการเตรียมน้ำแป้งนะครับเราก็จะชั่งแป้งนะครับ200 กรัม นะครับก็ใช้บีเกอร์ นะครับ หักน้ำหนักออกก่อน ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ เทแป้ง นะครับลงไป นะครับ เทแป้งลงไปนะครับ200 กรัม ตามนี้เลยครับ แล้วก็ ชั่งน้ำหนักน้ำ400 กรัม น้ำสะอาดนะครับ เอาเทใส่อีกบีเกอร์นึงเนาะนะครับ ส่วน การ ถ้าเกิดเทไปแล้วมันเลยก็อาจจะต้องใช้ช้อนตัก นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมเทเลยก็ได้นะครับจะได้ เนี่ยครับโดยปกติเวลาเราจะเตรียมน้ำแป้งทำเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ ควรจะต้องมีความเข้มข้นของน้ำแป้งอยู่ที่ประมาณเนี่ยแหละประมาณ16โบเม่ นะครับ ประมาณ16โบเม่ นะครับ เราก็จะเอา16โบเม่นะมาแทนใส่สูตรนี้ ใช่ไหมครับ เอามาแทนใส่สูตรนี้นะครับเราจะก็คำนวณออกมาเราก็จะแปลงโบเม่ให้เป็นความถ่วงจำเพาะ นะครับทีนี้เราก็ค่อยแปลงความถ่วงจำเพาะ นะครับให้เป็นความหนาแน่น นะครับ ใช้เวลา มันจะใช้เวลานะครับในการทำแบบนี้ใช้เวลานานนะครับ ผมกดแทนเรียบร้อยนะครับผมก็จะชั่งแป้งนะครับประมาณ200 กรัมค่อยๆเทนะครับไม่ต้องรีบเย็นๆนะครับ การทำแลบเนี่ยมันต้องฝึกทักษะด้วยนะสิมันต้องฝึกทักษะความใจเย็นความ นะครับ skill ที่การใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างมันต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ อันนี้195 กรัมแล้วเนาะ ถ้าเกิดมันเกินก็ตักออก นะครับ ถ้าเกิดมันเกินก็ตักออก ใช้ช้อนตักออกก็ได้ครับง่ายๆเดี๋ยวค่อยตักกันแล้วกัน ตอนนี้มันเกินไป5 กรัมเนาะอันนี้คือผมสาธิตให้ดูก่อน ครับ ทีนี้นะครับ เราก็ จะชั่งน้ำใช่ไหมครับประมาณ400กรัม ผมเอาน้ำนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมกดแทนก่อน ชั่งน้ำก่อนนะครับ400กรัม โอ้โห นะฮะ มัวแต่ดูคนอื่น โอเค เราชั่งน้ำ400กรัมแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรา จะทำการเอาน้ำเนี่ย นะครับเทลงไปน้ำแป้ง นะครับ ดูนะครับ เราจะกำหนดค่า นะครับเป็น15โบเม่ ก่อนนะครับคือนิสิต3อันนี้ให้นิสิตทำด้วยกันก็ได้นะครับ เอาสัก1โบเม่ก็แล้วกันนะครับอย่างเช่น15โบเม่เนี่ยใช่ไหมครับ15โบเม่เนี่ยให้นิสิตเอา15แทนลงใน สูตรสมการหาความถ่วงจำเพาะนี่เลยนะครับนี่คือโบเม่นะครับเอา15แทนลงไปเลยครับแล้วก็คำนวณออกมาได้ความถ่วงจำเพาะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จดไว้เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับนิสิตก็มาเข้าสูตรนี้ได้เลยครับ เข้าสูตรความถ่วงจำเพาะเท่ากับความหนาแน่นของแป้ง หารด้วยความหนาแน่นของน้ำใช่ไหมฮะความหนาแน่นของน้ำเนื่องจาก นะครับตัวไฮโดรมิเตอร์นะครับ เราจะวัดออกมาเป็น นิสิตดูนะครับเราจะวัดออกมาเป็นความหนาแน่น ปกติคุณจะคุ้นเคยกับหน่วยความหนาแน่นว่าเป็นกิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นกรัมต่อ ml ใช่ไหมมิลลิลิตรใช่ไหมแปลงได้นะครับซึ่งถามว่า ความน้ำมีความหนาแน่นเท่าไหร่ก็คือน้ำจริงๆน้ำเนี่ยมีความหนาแน่น1กรัมต่อมิลลิลิตรนะ ใช่ไหมครับอันนี้คือ1นะ ความถ่วงจำเพาะเราคำนวณได้เมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ย้ายความหนาแน่นของน้ำขึ้นมาคูณความถ่วงจำเพาะ มันก็จะได้เป็นความหนาแน่นของแป้งที่เราต้องการที่15โบเม่ ใช่ไหมครับ ต่อไปเนี้ยเราจะใช้ตัวเนี้ยวัดความหนาแน่นของน้ำแป้ง ให้มันได้ที่ ความหนาแน่นของน้ำแป้งเท่ากับเท่าไหร่นะครับนิสิตดูสเกลนะครับ บนสุดนะครับก็คือ1กรัมต่อมิลลิลิตร 1.1 1.2 ใช่ไหม แต่ขีดระหว่างกลางอ่ะมันมีขีดอยู่นะ ขีดทีละ5ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือเป็นนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1นะครับ 1.01 1.02 1.03 1.05 นะครับมาเรื่อยๆเพราะมันมี10ขีด เต็มสุดนี้ก็กลายเป็น 1.1 ใช่ไหม1อันนี้มันเป็น 1.00 ก่อนนะครับ 1.00 กรัมต่อมิลลิลิตร 1 ขีดถ้าเกิดลอยมาอยู่ในระดับนี้น้ำแป้งนะครับสมมติ คุณเอาน้ำผสมแป้งแล้วก็คน เพื่อจะพักน้ำแป้งเพื่อให้แป้งมันดูดน้ำเนี่ยช่วงนี้มันต้องคนนะครับใช้เวลา3ชั่วโมง แต่โดยปกติเราจะใช้เครื่องคนนะแต่การทำแลบทักษะเราจะใช้ก้านคน นะครับแต่ผมให้นิสิตคนแค่ครึ่งชั่วโมง คนเรื่อยๆนะครับอย่าให้น้ำแป้งมันตกตะกอนนะครับคนเรื่อยๆเปลี่ยนกัน เพื่อให้เร็วๆก็คือมันครึ่งชั่วโมงแต่ครึ่งชั่วโมงมันผิดต้องคนอย่างน้อย 1-3 ชั่วโมง เห็นไหมเขาเตรียมน้ำแป้งเขาจะรู้ไงทีเนี้ยแล้วคุณจะรู้อัตราส่วนละระหว่าง คุณจะผลิตเช่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณต้องชั่งน้ำหนักแป้งเท่าไหร่ชั่งน้ำหนักน้ำเท่าไหร่ผสมกันใช่ไหมครับ เพราะโรงงานอุตสาหกรรมอะใช่ไหมคุณต้องเทียบกันหลายๆอย่างได้เลยใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้คุณก็ต้องเอาน้ำแป้งหลังจากที่คนครึ่งชั่วโมงนะอย่างที่ปกติมันต้องคน 1-3 ชั่วโมงคุณก็ต้องมาเทใส่ นะครับกระบอกตวงตัวนี้ นะครับ เทแล้วก็นะครับ วางตรงนี้มันก็จะลอย นะครับลอยแล้ว น้ำแป้ง มันอยู่ขีดตรงไหน ใช่ไหมครับเรา ก็จะอ่านจากตรงนั้น ใช่ไหมครับกรณี นะครับ เรา วัดไปแล้วนะครับ เพราะว่านะครับมันมี ค่าไม่ตรงตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยนะครับ15โบเม่เนี่ย ความหนาแน่นมันต้องได้เท่ากับ 1.11 ใช่ไหม 1.11 อยู่ตรงไหนครับ 1.11 ก็คือขีดนี้ อันนี้ 1 1.1 ใช่ไหมครับอันนี้ 1 1.1 ใช่ไหมฮะ 1.1.11 ก็คือขีดล่างนี้1ขีด ระดับน้ำแป้งต้องอยู่ตรงนี้ นี่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่านะครับ ถ้าเกิด นะครับมันไม่ได้ ใช่ไหมครับ มัน เราวัดแล้วเพราะว่า มันได้ที่ 1.05 แสดงว่าความเข้มข้นมันน้อยไป คุณจะต้องปรับ โดยเอาแป้งเติมเข้ามา แล้วก็คนอีกครึ่งชั่วโมงนะ เฮ้ยคุณไม่ต้องว่าเขาทำนานกว่าคุณอีกครับอันนี้มันเป็นสถานการณ์ไม่ปกติผมถึงต้องให้คุณหาเวลามาทำไง นะครับนี่มันสถานการณ์ไม่ปกติผมให้คุณทำแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ หาเวลาทำเลิกเรียนมาทำนะครับ แล้วก็คนครึ่งชั่วโมงแล้วก็วัด นะครับกรณีน้ำแป้งมันมีความหนาแน่นน้อยนะ แต่ถ้าเกิดน้ำแป้งมันมีความหนาแน่นมากกว่ามันได้ที่ 1.2 อ่ะ ทำไงครับ เติมน้ำเพิ่มคุณจะเติมน้ำปรับน้ำไปเท่าไหร่นะครับ คุณต้องเขียนบอกไว้ด้วยนะ ปรับมา ปรับ อย่าไปเยอะนะครับปรับทีละ10 กรัมอะไรเงี้ย นะครับ เนาะก็ประมาณนี้อ่ะก็ ผมก็จะ ลองทำสั้นๆให้คุณดูเนาะนะครับ ขอแท่งเหล็กคนหน่อยได้ไหม ตอนนี้ผมชั่งแป้งแล้วครับ นะครับ โอเคขอบคุณครับ นะครับ ผมชั่งแป้ง200 กรัมเนาะ แล้วก็น้ำ400 กรัมใช่ไหมครับ ผมก็จะเทนะครับ คุณคนนะครับ เรา นะครับ เทไปหมดก็ได้200 กรัม ใช่ไหมครับ ถ่ายรูปให้ดูด้วยนะดอง แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกมันจะหนืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันถ้าเกิดน้ำแป้งมันดูดเข้ามันจะกลายเป็นน้ำแป้ง คนไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในเวลาอยู่ห้องแลบทั่วไปเขาคน3 ชั่วโมงเขาใช้เครื่องคน แต่ทักษะอยู่ในห้องแลบเราก็ต้องฝึก skill ใช้มือคนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ คนให้แป้งมัน นะครับ เราแต่อย่าไปหยุดนิ่งนานนะเพราะว่ามันจะตกตะกอน ใช่ไหมครับคนไปอย่างเงี้ยครับ คนไปเรื่อยๆ กี่โมงแล้ว ยังมีเวลา มันจะเมื่อยเนาะ เฮ้ยผู้คนผ่านมาหมดครับผ่านมาหมด ผมพี่ดองมันต้องมีทักษะหมดนะครับ มันทุกคนมันต้องผ่านมาหมดนะครับ อย่างน้อยมันฝึกความอดทนฝึกทักษะรู้หลายๆอย่างในการทำแลบนะครับดังนั้นต้องใจเย็นๆนะครับคนไปเรื่อยๆกลัวเมื่อยก็คนไปด้วย ความเร็ว ปกติอย่าไปเร็วช้าอะไรมันก็จะเมื่อยนะครับ ใช่ไหมคนไปเรื่อยๆนะครับก็ปกติเขาต้องคน โดยปกติจะให้ดีก็3ชั่วโมงอะครับ ประมาณ3ชั่วโมง1-3ชั่วโมงได้อยู่นะครับอันนี้ผมให้แค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ คนเพื่ออะไรคนเพื่อให้แป้งมันดูดน้ำเข้าไป นะครับ เมื่อกี้เห็นไหมมันคนแล้วมันเหนื่อยอยู่เห็นไหม ตอนเราคนไปได้สักพัก แต่นี้นิสิตทำใหม่นะสมมติผมคนได้แล้วนะครับ ผมคนได้แล้วนะครับผมก็ต้องมาดูนะครับ กระบอกมันก่อนว่า มันสามารถวัดได้ไหมนะครับ อันเนี้ย สมมติมันได้เนาะนะครับ ให้ระวังนะอันเนี้ยห้ามเอาอะไรวางเพราะมันจะแตก นะครับจริงๆเขาวัดได้หมดแหละครับแม้กระทั่งเบียร์ เดี๋ยวจะมีแลบเบียร์แลบอะไรเขาก็วัดได้ ผมจะเทเข้าไปเนาะนะครับ อย่าเพิ่งเททิ้งนะเราจะได้ปรับถ้าเกิดยังไม่ได้เห็นไหมครับ ผมก็จะลองดูก่อนนะครับผมจะใช้ไฮโดรมิเตอร์ นะครับเพื่อที่ วางนะ ลองอ่านดูซิ ได้เท่าไหร่ครับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับอ่านดูซิ 1.11 โอ้โห สิ่งที่เราต้องการก็คือ 1.11 ใช่ไหมแสดงว่าเป๊ะเลยนะเนี่ย แต่พอเมื่อมันทำเป็นนานๆเนี่ยไม่รู้ว่าคนเป็นนานๆมันจะยังได้อยู่ไหม ใช่ไหมฮะตอนนี้มันยังไม่ดูดน้ำไง ใช่ไหมฮะตอนนี้เราได้ละ นะครับแสดงว่าผมไม่ต้องปรับน้ำไม่ต้องปรับแป้งใช่ไหมฮะ ก็ได้ นะครับ เห็นไหมแบบนี้มันจะช้านิดนึงนะครับก็ เราก็จะได้ นะครับ ปริมาณแป้งในน้ำนะครับหรือเขาเรียกว่าการเตรียมน้ำแป้ง พอเอาไปคุณเอาไปคืนรูปผลิตภัณฑ์ ตามที่เขากำหนดมาเขาจะกำหนดมาให้อยู่นะเขาจะมีมาตรฐานอยู่ว่าเส้นขนม เส้นก๋วยเตี๋ยวควรจะต้องมีความเข้มข้นของน้ำแป้งกี่โบเม่ แล้วคุณก็เอาค่าโบเม่ดังกล่าวมาแทน ลงในสูตรเพราะว่าเครื่องความถ่วงเฉพาะ มันไม่สามารถที่จะวัดออกมาเป็นหน่วยโบเม่โดยตรงได้ คุณก็คำนวณเอาแทนสมมติ15ก็15แทนเข้าไปโบเม่ตรงนี้องศาโบเม่แล้วก็ คำนวณความถ่วงเฉพาะออกมา แล้วหลังจากนั้นก็ได้ความถ่วงเฉพาะแล้วก็ นะครับเข้าสูตรนี้ ใช่ไหมความถ่วงเฉพาะเท่ากับความหนาแน่นแป้งคูณด้วยความหนาแน่นน้ำเนื่องจากน้ำมีความถ่วงเฉพาะก็คือ1กรัมต่อ มิลลิลิตรก็ย้ายขึ้นมา1คูณ อะไรก็ได้ตอนนั้นแหละใช่ไหมฮะดังนั้นเราจะได้ความหนาแน่นเท่ากับความหนาแน่นของน้ำแป้งก็คือ 1.11 นะครับกรัมต่อมิลลิลิตร ตอนนี้เราวัดก็พบว่า ได้ไหมโอเคได้เลยเป๊ะเลย ใช่ไหมครับโอเคแสดงว่าน้ำดังกล่าวตอนนี้คุณก็ไปบอกให้ ลายการผลิตบอกได้เลยว่าตอนนี้คุณต้องอัตราส่วนเท่านี้นะ ใช่ไหมอัตราส่วนการเตรียมน้ำแป้งก็เทียบไปแต่ยางเอาอย่างเช่น ชั่งแป้ง200กรัมคุณต้องใช้น้ำ400นะ ใช่ไหม200กิโล อันนี้ก็ต้องใช้400กิโล เทียบอย่างนี้ใช่ไหม หลักการเตรียมน้ำแป้ง มีคำถามไหมเอ่ย
ถ้าต้องเติมต้องคนในนี้เลยเหรอ
ไม่ครับเทออกมาใส่บีเกอร์ เหมือนเดิม
แล้วก็เทใส่อ๋ออ๋อ
เทใส่บีเกอร์เหมือนเดิมแล้ว ก็คน นะครับอีก จริงๆก็คือ 1-3 ชั่วโมง ใช่ไหมครับ ผมถึงว่าต้องหาเวลามาทำแต่ก็ต้องแจ้งพี่ดองนิดนึง ทำโปรเจกต์ด้วย ที่ทำอยู่ด้วยทำแลบตัวนี้ โอเคงั้น แลบสำหรับการเตรียมน้ำแป้งก็จบเพียงแค่นี้ครับโอเคครับ